นี่นะทุกคนเราจะพาไปดู ตรง บ่อน้ำที่สวยที่สุดสำหรับเราแต่สำหรับทุกคนเราไม่รู้นะว่ามันจะสวยหรือเปล่า ถ้าสวยทุกคนคอมเมนต์มาให้เราด้วยนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ไก่ ส่วนอีกตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยทุกคน เราจะให้ทุกคนมองตรงนี้ก่อนเพราะว่า เขาขังงัวไว้เราลืม ทุกคนก็มองตรงนี้ไปก่อน ไม่งั้นช่องพี่ของเราจะโดนแบน มาให้ดูไก่ ดูน้องไก่ก็พอ แป๊บนะ มันยังไม่ถึงน้อง ทุกคนเห็นปะ โอ้พอเถอะ มา แล้วก็จะพาไป แต่เราไม่รู้นะว่าสำหรับทุกคนน่ะมัน สำหรับทุกคนว่าบ่อน้ำที่เราบอกว่ามันสวยอ่ะมันจะสวยเท่าที่ ทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า นี่ มันยังไม่ถึงนะ ดูดิ อย่าลืมนะทุกคนแม่ของเราเพื่อเก็บผักงมหอยอะถ้าทุกคนอยู่เมืองอะไรหรืออยากกินอะไร บอกทางช่อง เจ้าของช่องได้เลยนะ เราก็จะพยายามลองหาดู ถ้ามันมีเราก็จะบอกให้แม่เก็บมาให้ ก็ เราจะพาไปดูเห็นปะแค่นี้มันก็เห็นแล้ว ทุกคนว่า แล้วก็คือเราเดินมาคนเดียวอะดูดิ ดูอะ แล้วดูทาง ดู แล้วตรงนั้นก็คือรถน่ะตรงนั้นคือรถ เห็นปะสีดำๆอะ แล้วก็ต้นดอกจานนะจ๊ะทุกคนดูดิ ดูอะ
ก็เข้าโรงพยาบาล
แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะ
นี่ก็เพิ่งรู้
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกต้นมะขามเทศนะ เดี๋ยวเราพามา อ๋อไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า เอ้า ฝั่งนี้แหละทุกคน นี่ก็คือต้นมะขามเทศนะ ดูดิ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกริมน้ำ ดู เดี๋ยวเราจะพาไปดูคน เดี๋ยวเราจะพาไป ดูพวก เดี๋ยวเราจะพาไปดู คนทำคลิปกันแต่เราเป็นตากล้องเฉยๆเราอยู่ป.5
นานได้เนี่ยเดี๋ยวต้องไปหา
เอ๊ะ
เฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้ เหมือนเมื่อวานนี้ ไม่ได้จริง
แล้วพี่จะนานไหมล่ะ
มันจะนานเหมือนเมื่อวานนี้ มันจำเป็นต้องทำไง จะเอาตังค์เขาเราก็ต้องทำคลิปส่งเขาไม่ทำคลิปส่งใครเขาจะ ใคร
ทุกคน แล้วก็
ทำเล่น
เราก็จะพามาดูแม่ของเรา แม่ของเราก็จะเป็นคนขายของพวกธรรมดาถ้าทุกคนอยากกินอะไรทุกคนบอกพี่เอได้นะ ทุกคนอยากสั่งอะไรมีมะขามเทศมีหอยนะ